บทที่ 12 วิธีสร้างองค์กรการตลาดแบบเครือข่าย ให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ Back to School กลับไปโรงเรียน ทัศนคติของท่านสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก ในขณะที่คุณกำลังอุปถัมภ์ผู้คน ผู้จำหน่ายหลายๆ คนจะมีทัศนคติเช่นนี้ครับ ผมจะชวนใครเข้าสู่ธุรกิจของผมดี ผมคิดว่าทัศนคติที่ถูกต้องควรเป็นเช่นนี้ครับ ผมจะเสนอโอกาสในการเกษียณเร็วให้กับใครคนต่อไปดี ถ้าคุณเชื่อว่า ทุกๆ คนสามารถเกษียณอายุการทำงานได้ภายในปีหรือ 3 ปีต่อจากนี้ และคุณรู้วิธีในการนำเสนอโอกาสนี้ใน 2 นาทีแล้วล่ะก็ทำไมคุณต้องนำโอกาสนี้ไปให้กับคนแปลกหน้าเล่า การที่คุณจะเกษียณภายใน 2-3 ปีนั้นหมายถึง การมีรายได้มากกว่า 200,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป และไม่จำเป็นต้องไปทำงานอีกต่อไป นั่นคุณต้องยอมกลับไปโรงเรียนครับ คุณต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ โดยต้องใช้เวลาอย่างน้อยอาทิตย์ละ 5-10 ชั่วโมง เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 6 เดือน หากใครบางคนพูดกับคุณว่า ผมจะอยู่ในธุรกิจ 30 วันเพื่อดูว่ามันเป็นอย่างไร อย่าไปเสียเวลากับเขาครับ เขาสร้างรากฐานไม่ได้ภายใน 30 วันหรอกครับ มันต้องใช้เวลาอย่างน้อย 6 เดือน โรงเรียนที่ผมพูดถึงนี้หมายถึง โรงเรียนแห่งการมีส่วนร่วมครับ เริ่มจากการเข้าการอบรมประจำสัปดาห์ เข้าร่วมประชุม ฟังเทปที่ช่วยสร้างแรงกระตุ้น พบปะกับผู้ที่พาคุณเข้าสู่ธุรกิจ ร่วมวงสนทนาอันร้อนชา นัดคุยกับผู้มุ่งหวัง ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมกับธุรกิจ คุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ควบคู่ไปกับงานประจำ หรืออะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่าย ตลอดระยะเวลาที่ผมไปอบรมเรื่อง MLM ให้กับผู้คนผมมักถามคำถามนี้เสมอๆครับ มีใครรู้จักหลักสูตรในมหาวิทยาลัย หรือปริญญาอะไรก็ได้ ที่ใช้เวลาเรียน 4 ปี หลังจากจบการศึกษาแล้วคุณสามารถสร้างรายได้มากกว่า 200,000 บาทต่อเดือน แล้วคุณสามารถเกษียณอายุการทำงานได้ภายใน 1-3 ปีหลังจากจบการศึกษาไหมครับ ไม่เคยมีใครตอบผมได้สักคน ไม่มีแม้แต่ความเป็นไปได้อันน้อยนิด ที่สองสิ่งที่ผมพูดจะเกิดขึ้นจากการเรียนจากหลักสูตร 4 ปีใด ๆ แต่ในทางกลับกันคุณสามารถเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ภายใน 6 เดือน ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ เพื่อเกษียณการทำงานภายใน 3 ปีหลังจากนั้น นี่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่พบได้ในธุรกิจเครือข่ายเท่านั้นครับ คุณจำได้ไหมครับ เมื่อตอนที่คุณกำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย คุณไปร้านหนังสือเพื่อซื้อหนังสือเรียนเล่มใหญ่ๆ หนาๆและหนักมากคุณแทบจะรอไม่ไหว ที่จะกลับมาที่ห้องเพื่อศึกษามันตลอดคืน คุณจำได้ไหมครับว่าคุณตั้งหน้าตั้งตารอการสอบกลางภาค หรือสอบปลายภาคในวิชานั้นๆ มากแค่ไหน ขณะที่คุณไปโรงเรียน ถ้าไม่นับค่าขนมต่อเดือนที่พ่อแม่คุณให้มา มีใครจ่ายค่าจ้างคุณไหมครับ ในเมื่อคุณไปมหาวิทยาลัยได้ตั้ง4 ปี โดยไม่ได้รับเงินค่าจ้างแม้แต่สตางค์แดงเดียว คุณจะมีปัญหาอะไรกับการทำรายได้ได้เพียงน้อยนิด จากการอยู่ในโรงเรียนธุรกิจเครือข่ายเพียงไม่กี่เดือนแรกเล่าครับ จงจำไว้นะครับว่าคุณอยู่ในโรงเรียน ธุรกิจเครือข่าย คนบางคนท้อถอยหลังจากเข้าสู่ธุรกิจได้เพียง 2-3 อาทิตย์แค่นั้น ผมว่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์จะท้อถอย จนกว่าเขาจะอยู่ในโรงเรียนแห่งการมีส่วนร่วม อย่างน้อย 6 เดือนเสียก่อน คุณลองให้นักเรียนแพทย์ที่เพิ่งเข้าเรียนได้ไม่กี่สัปดาห์ผ่าตัดคนดูไหมครับ คุณคงจะผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแน่ คุณลองถามนายแพทย์ นักบัญชี นายธนาคาร ทนายความ ทันตแพทย์ สถาปนิก วิศวกร โปรแกรมเมอร์ นักดนตรี หรือผู้เชี่ยวชาญสาขาอื่นๆ ใครก็ได้ครับ ว่าเขาอยู่ในสาขาอาชีพของเขามานานแค่ไหนแล้ว ตัวเลขจำนวนปีที่ได้ จะนับตั้งแต่วันที่เขาจบการศึกษา ไม่ใช่วันแรกที่เขาก้าวเข้าไปเป็นเด็กใหม่ ในมหาวิทยาลัย แต่หากคุณถามนักธุรกิจเครือข่ายว่า เขาอยู่ในธุรกิจมานานแค่ไหน เขาจะนับเวลาตั้งแต่วันแรกที่เขาเซ็นใบสมัคร ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ คุณเองก็เช่นกันควรนับเวลาในการอยู่ในธุรกิจตั้งแต่วันแรกที่คุณรู้ชัดเจนแล้วว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ไม่ใช่วันแรกที่คุณเซ็นใบสมัคร นักธุรกิจจำนวนมากต้องการได้รายได้มหาศาลตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ธุรกิจ มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน สิ่งแรกและสำคัญที่สุดก็คือต้องไปโรงเรียน ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อย 6 เดือน ลองเปรียบเทียบกับการเรียนหลักสูตรธรรมดาในมหาวิทยาลัยดูนะครับ หลังจาก 6 เดือนผ่านไป นักศึกษาทั่วๆไปยังต้องเรียนต่อไปอีก 3 ปีครึ่งกว่าที่เขาจะจบออกมาพร้อมที่จะหางานทำ แต่คุณหลังจาก 6 เดือนแห่งการศึกษาผ่านไปแล้ว คุณสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้ทันที การที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้นั้น คุณจำเป็นต้องสอนให้คนอื่นประสบความสำเร็จเสียก่อนครับ นักธุรกิจในทีมของคุณทุกคนต้องเข้าใจเป็นอย่างดีว่า เขานั้นกำลังทำรายได้จากด้านใดอยู่ และเน้นย้ำเรื่องการสอนคนและทำงานร่วมกับทีมงานของเขาเองเป็นหลัก ยิ่งเขาทำทั้งหมดนี้ได้เร็วเท่าไหร่ ความสำเร็จก็ใกล้เข้ามามากขึ้นเท่านั้น แต่ก่อนที่คุณจะสอนใครสักคนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น คุณเองต้องมีความรู้มากเพียงพอที่จะไปสอนก่อนถูกไหมครับ คุณต้องเรียนรู้วิธีการทำมันเองเสียก่อน จึงจะไปสอนชาวบ้านได้ ลองถามตัวเองดูนะครับท่านเรือทองทั้งหลาย วันนี้ท่านมีความรู้เพียงพอที่จะไปสอนทีมงานของท่านแล้วหรือยัง หากท่านไม่ศึกษา ท่านจะไปบอกทีมงานของท่านให้ศึกษาได้อย่างไร หากท่านไม่อ่านหนังสือด้วยตัวเอง ท่านจะไปบอกคนอื่นให้อ่านหนังสือได้อย่างนั้นหรือครับ หากท่านต้องการให้องค์กรของท่านหาความรู้เพิ่มเติม ใครครับต้องหาความรู้ใส่ตัวเป็นคนแรก ตัวท่านเองไงครับ ถ้าคุณมีผู้จำหน่ายที่ไม่อยากชักชวนเพื่อนๆของเขา แสดงว่าเขาอาจไม่เชื่อมั่นอย่างจริงจังว่าเขาสามารถเกษียณได้ภายใน 1-3 ปีได้จริง ๆ หรือไม่ เขาก็มองไม่ออกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองได้อย่างไร หากผู้จำหน่ายของท่านมีปัญหาแบบนี้ ผมมีบทสนทนาสั้นๆที่ท่านสามารถนำไปใช้อธิบายได้ว่า คนคนหนึ่งจะสามารถสร้างรายได้มหาศาลภายใน 6 เดือนถึง 3 ปีได้อย่างไร บทสนทนานี้ใช้เวลา 2 นาทีในการเรียน และอีก 2 นาทีในการพูดครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม มันดัดแปลงมาจาก Napkin Presentations 1 และ 2 ไว้ดังนี้ ถามผู้จำหน่ายของคุณว่า คุณสามารถอุปถัมภ์คน 5 คนภายในเดือนแรกที่คุณเริ่มทำธุรกิจได้ไหมครับ โดยจะต้องเป็นบุคคลที่อยากเรียนรู้ว่า จะเกษียณอายุการทำงานใน 1-3 ปีได้อย่างไร โดยผมจะช่วยคุณอุปถัมภ์พวกเขาเอง คุณจะพาผมไปพบกับพวกเขาก็ได้ คนส่วนมากจะพูดว่าทุกๆ คนที่ผมรู้จักต้องการจะทำเช่นนั้น แต่อยากออกไปพบกับผู้มุ่งหวังของเขา5 คน พร้อมๆกันนะครับ แต่จงออกไปพบกับผู้มุ่งหวังของเขา5 ครั้ง ครั้งละ1 คน ถ้าคุณพบกับผู้มุ่งหวัง5 คน พร้อมๆกันในทีเดียว แค่คนที่มีทัศนคติเป็นลบเพียงคนเดียว ก็สามารถทำให้อีก4 คน มีทัศนคติเป็นลบตามไปหมดได้ นอกจากนั้นผู้จำหน่ายของท่านจะเห็นท่านนำเสนอธุรกิจ5 ครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียว เมื่อเขาเห็นคุณทำเช่นนี้ เขาก็จะออกไปช่วยคนของเขาอุปถัมภ์คนอื่นๆ อีก5 คนเช่นกันครับ เขาจะมีความชำนาญในการนำเสนอจากการออกไปทำงานร่วมกับผู้จำหน่ายของเขา ดังเช่นคนที่มีความชำนาญเพราะออกไปทำงานร่วมกับผู้จำหน่ายของคุณ ถ้าคุณสามารถหาคนเอาจริง5 คนในเดือนแรกได้ คุณควรจะสามารถช่วยพวกเขาอุปถัมภ์อีกคนละ5 คนภายในเดือนที่ 3 เมื่อคนของคุณกำลังช่วยคนของเขาอุปถัมภ์คน5 คน ให้คุณช่วยเหลือกลุ่มของคุณและสอนให้คนของคุณทำแบบเดียวกัน คุณน่าจะไปถึงระดับ3ชั้นลึกได้ภายใน6 เดือน แล้วถ้า1 ปีผ่านไปจะเป็นอย่างไรล่ะครับ เมื่อคุณพิจารณารูปที่มี 5 25 125 หมายถึงผู้จำหน่ายที่เอาจริง สมมุติในตอนนี้คุณมีคนเอาจริงในองค์กรถึง 155 คนแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่คุณนำเสนอธุรกิจไปจะสนใจทำธุรกิจซะทุกคนใช่ไหมครับ ในกระบวนการสร้างธุรกิจของคุณนั้น คุณจะต้องเจอคนที่ไม่ต้องการทำธุรกิจแต่สนใจสินค้า คนเหล่านี้จะกลายเป็นลูกค้าปลีกของคุณ สมมุติว่าผู้จำหน่ายแต่ละคน มีลูกค้าที่เป็นเพื่อน10 คน หากเป็นดังนี้คุณจะมีลูกค้าทั้งหมด 1,550 คน และผู้จำหน่ายก็เป็นลูกค้าเช่นกัน ดังนั้นคุณจะมีลูกค้ารวมทั้งสิ้น 1,705 คน ลูกค้าที่เป็นผู้จำหน่าย จะซื้อสินค้ามากกว่าลูกค้าที่เป็นเพื่อน ด้วยเหตุผล3ประการ ข้อแรกคือ ผู้จำหน่ายนั้นจะมีความเข้าใจถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัททั้งหมดเป็นอย่างดี ข้อ 2 คือ ผู้จำหน่ายสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาส่ง ซึ่งทำให้เขาสามารถใช้สินค้าด้วยตัวเองได้มากกว่า และข้อ 3 คือ ผู้จำหน่ายนั้นบางครั้งต้องแจกสินค้าออกไปเป็นตัวอย่างบ้าง คุณเองควรเสนอให้ผู้จำหน่ายของคุณลองแจกสินค้าออกไปให้ผู้จำหน่ายใหม่ของเขาทดลองใช้ดูด้วยครับ จากรูปเส้นประใต้ตัวเลขใต้ 155 แสดงถึงลูกค้าปลีกคนอื่นๆ อีกที่เรายังไม่ได้นับ เอาล่ะครับ มาถึงจุดสำคัญของการนำเสนอชิ้นนี้แล้ว คุณอาจพูดประมาณนี้ก็ได้ครับ เมื่อเราคูณ 1,750 ด้วย 1,000 บาท สมมุติเป็นยอดซื้อของสมาชิกต่อเดือนนะครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณหลายคนอยู่ในองค์กรที่มียอดซื้อต่อเดือนมากกว่า 1,000 บาททั้งนั้น เราจะได้ยอดขายรวมทั้งองค์กรของคุณต่อเดือนใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือ 1,700,000 บาท ดูไม่เลวใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมด้วยนะครับว่า มันเกิดขึ้นจากการที่คุณทำงานกับคนเพียง 5 คนเท่านั้น ด้วยยอดขายประมาณนี้ คุณควรจะมีรายได้ต่อเดือนประมาณ 70,000 ถึง 200,000 บาทแล้วครับ สาเหตุที่ช่วงของรายได้ค่อนข้างกว้าง เป็นเพราะบางคนอาจมีลูกค้าปลีกมากกว่า 10 คนก็เป็นได้ และแผนการจ่ายเงินของบริษัทต่างบริษัทก็ต่างกันออกไป ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ถ้าภายในระยะเวลา 6 เดือนคุณสามารถสร้างรายได้ 70,000 ถึง 200,000 บาท ต่อเดือนนอกเหนือจากรายได้จากงานประจำที่คุณทำอยู่ คุณยอมกลับไปโรงเรียน 5-10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อเรียนรู้ว่าจะทำมันอย่างไรไหมครับ การนำเสนอในบทนี้ง่ายมาก และมันอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าองค์กรจะเติบโตอย่างไร ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการสร้างองค์กรในสายงานด้านลึก และการที่แต่ละคนรักษายอดขายคนละเล็กละน้อย ผมเชื่อว่าทุกๆคนสามารถหาลูกค้าได้10 คน โดยไม่ยากนะครับ ไม่ต้องเป็นนักขายมืออาชีพก็ทำได้ คนเอาจริง หมายความถึงผู้ที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเข้าร่วมธุรกิจและศึกษาอย่างน้อย 5-10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นเวลาอย่างน้อย 6 เดือน ต้องทำเช่นนี้เขาถึงจะสามารถเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจได้ครับ